ตอนไม่ว่าใครก็สามารถเป็นฮีโร่ได้
เออจับมัน จับมัน
ไม่นะ เธอปล่อยเธอปล่อยฉัน ปล่อย ไม่มีทางเป็นแบบนั้น
สู้เขา เอส โอ เอส
เร็ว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 อดทนอีกสักหน่อยนะ
เฮ้ย ไม่นะทำไมมันไม่หลุดล่ะ เฮ้ย นี่ยูจีน
รอก่อนแล้วกัน พลังทางอ้อมไปที่พลั่ว เจ็ดสิบห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์
เร็วๆเข้าสิ
เกินขีดจำกัดพลั่วรถริปเปอร์ขยาย
ว้าย
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
อ๋อตรงพลั่วมันปล่อยพลังงานมากมายออกมากั้นเอาไว้อยู่
อะไรเนี่ยยูจีน ถ้ามีพลังแบบนี้ก็น่าจะบอกกันก่อน
คราวก่อนสู้กับ tobot X เลยได้แรงบันดาลใจแต่ว่า สู้ในสภาพนี้ได้แค่สิบนาทีเท่านั้น
ไม่เห็นต้องกังวลไปเลย ถ้าสิบนาทีโทบอทก็ละลายเจ้าโทบอทรวมร่างนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
ต้องดับไฟนะ
ไม่นะ
เอส โอ เอส
โอ้
ผมต้องรีบไปช่วยแล้ว
โอ้ยทำยังไงดี
ไม่ได้การแล้ว พี่มาลองลงพลังกันเถอะ
อ๋อ เออ เฮ้ยช่วยไม่ได้นะ ถึงจะน่าอายแต่ว่ามีแค่วิธีนี้เท่านั้น
ซี เลเซอร์เชือกกระโดด
เลเซอร์เชือกกระโดดได้ยินว่าแบบนั้น เฮ้ย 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 เฮ้ย
tobot X tobot Y tobot Z รวมพลังกัน Power Sonic Spider
Power Sonic Spider ได้ยินว่าแบบนั้น
แรงกว่านี้
พลังงานได้ยินว่าแบบนั้น
ลุยเลยจ้า เร็วๆเลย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 
นั่นอะไรนะ
ความเร็วขั้นสองความเร็วขั้นสามทำการโจมตีข้างหน้านั่นเลย ยา
ไม่นะ
ไม่ต้องตีได้ยินว่าแบบนั้น
บอกว่าไม่ยังไงล่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
พ่อครับ รีบๆทำให้รวมร่างสำเร็จไวๆด้วยเถอะแบบนี้มันไม่ได้จริงๆนะครับ
อดทนเอาไว้นะได้ยินว่าแบบนั้นเกรงหน้าท้องเอาไว้แล้วดึงมันลงมาเลยอดทนไปด้วยกันได้ยินว่าแบบนั้นไอ้พวกบ้าเนี่ย
โอเคตอนนี้แหละ ถ้าไม้ตายเออไม่ใช่สิ
ดับไฟก่อนเถอะ นี่นี่อันนี้นี่แหละเหมาะเลย
โอเค
เอส โอ เอส Brainstorm
เอส โอ เอส Let's เอส โอ เอส สปรินเตอร์ หายไปให้หมด ดับไปซะ ดับไปซะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยที่พวกแกใช้ท่าไม้ตายยังไม่พอยังใช้โอกาสนี้ไปช่วยดับไฟให้เขาอีก แกจะต้องเสียใจ หมาป่าเดียวดายที่ร้อนดังไฟ
ไปกับฉันก็ต้องระวังไฟ
หมาป่าเดียวดายที่ร้อนดังไฟ
ทุกทุกบ้าน ระวังไฟ
หมาป่าเดียวดายที่ร้อนดังไฟ
ไม่ว่าตอนไหนก็ระวังไฟ
หมาป่าเดียวดายที่ร้อนดังไฟ หมาป่าเดียวหมาโอ้ยยังไม่ทันร้องเลย
ดับไฟเรียบร้อยไว้เจอกันใหม่
ว้าวชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ชนะแล้วนะ เราชนะแล้ว
ขอบใจนะเพื่อนๆถ้าทุกคนมีความตั้งใจที่จะปกป้อง ที่บอกว่าไม่ว่าใครก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ ฉันจะจำเอาไว้
ฮะ ฮะ สงสัยจะหมดเวลาแล้วอ่ะ โอ้ เฮ้ยเสียดายจังถ้างั้นความเป็นคู่หูของเราก็จบลงแล้วเหรอ
แต่ว่าอาจจะได้กลับมาสู้ด้วยกันในวันหลัง ถ้าพวกเธอยังมีจิตใจที่ยอดเยี่ยมกันอยู่ ก็จะได้เจอกันอีก
จะว่าไปแล้วพวกเราก็ไม่ได้เป็นโทบอทที่กระจอกขนาดนั้นไม่ใช่ใครก็ได้แต่มีปฏิกิริยากับคนขับที่เท่เท่านั้นต่างหาก
ไหนตอนแรกบอกว่าไม่ชอบเราไง
ก็ตอนนั้นเรายังไม่รู้นี่นา ตอนนี้รู้แล้ว พวกเธอน่ะเป็นฮีโร่ที่เท่จริงๆ
ฮะ
เฮ้ยบอสคาทำไมขนาดลีโอบอทยังแพ้พวกนั้นได้เลยไม่เห็นเหมือนที่สัญญากันไว้เนี่ย
น่าเสียดายนะคะก็มันรวมตัวสามร่างเป็นท่าไม้ตายนอกจากนี้ เอ็กซ์ วาย ซี ยังมีเทคนิคใหม่เพิ่มเข้ามาอีก
นี่แถไปเรื่อยแก้ตัวทุกวันฉันจะไปฟ้องตำรวจเจ้าพวกหลอกลวง
แต่ก่อนหน้านั้น คงได้จับคุณปู่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ร้ายที่แย่ยิ่งกว่าพวกหลอกลวงอีก
หา ทำไมฉันเป็นผู้ร้ายล่ะฉันเป็นอาจารย์ต่างหาก
โดยเฉพาะคราวนี้ดูเหมือนว่าจะไม่สนว่ามีใครบาดเจ็บหรือว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้อันตรายที่ไหนด้วยนะคะมีผู้บาดเจ็บที่เป็นพวกนักเรียนด้วยค่ะประชาชนก็เลยอดที่จะตกใจกับเรื่องนี้ไม่ได้
เด็กพวกนั้น
ไม่ว่าใครก็ สามารถเป็นผู้ร้ายได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นอาจารย์ก็ตาม
ไม่คิดเลยว่าจะทำให้เด็กๆบาดเจ็บไปด้วย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ ทำไมฉันเป็นแบบนี้ไปได้ No
ผ่านมาสามชั่วโมงได้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บครบหมดแล้วค่ะ
จับให้แน่นๆนะครับ
แล้วว่าไม่มีผู้ได้รับ
อยู่ตรงนี้ก่อนแค่ตรงนี้ stop
ค่อยๆข้ามถนนนะครับ
ยังให้ความร่วมมือกับหน่วยกู้ภัยแดโดและช่วยซ่อมแซมส่วนที่เสียหายจนประชาชนต่างก็ให้การปรบมือขอบคุณ
ตรงนั้นเหมือนจะเห็นโครี่ด้วย
สถานีตำรวจแดโด
เฮ้ยก็พ่อดันให้ทำท่ารวมพลังแปลกๆ
ได้รับการแต่งตั้งเป็นหน่วยกู้ภัยกิตติมศักดิ์ของเมืองแดโดด้วยล่ะค่ะ
ว่าแต่สามพี่น้องกู้ภัยอยู่ไหน
เขาบอกว่าถ้าช่วยซ่อมแซมเสร็จแล้วจะมาครับ
ตอนนี้พวกเราไม่จำเป็นแล้วนี่
แต่ว่ายิ่งคิดก็ยิ่งอิจฉาพวกเขานะโทบอทที่มีคนขับที่หลากหลายอย่างนั้นเหรอเฮ้ยถ้าฉันมีคนขับคนอื่นบ้างก็คงจะ
ฮะนี่วาย
ฉันคงจะเสียสติไปแล้ว ไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นเลยนะ บอสคาก็รู้นี่นา ว่าเดิมทีแล้วฉันไม่ได้เป็นคนไม่ดี เอาเป็นว่าฉันไปมอบตัวละกันพวกเธอก็ย่อย โอ้เอ๋
เชิญไปมอบตัวคนเดียว
เฮ้ย
ไม่มีหลักฐานอะไรด้วยซ้ำไป
อ้าว เฮ้ยอุ้ยแวบไปละเฮ้ยเออบอสคาบอสคาโอ้โหเฮ้ย
ฉันชอบคุณปู่เขาอยู่เนาะ
ไม่ต้องหันกลับไปเลย คนแบบนั้นน่ะแค่ต้องขูดรีดเงินทุกบาททุกสตางค์มาให้หมดเท่านั้นแหละ ที่ที่เราต้องมองคือด้านบน โอ้ พระจันทร์เต็มดวง เร็วเข้ารีบทำให้ฝันฉันเป็นจริงสักที เฮ้ย
เฮ้ยลีโอบอทก็ใส่อาวุธเข้าไปเยอะแล้วนะ แต่ยังสู้โทบอทไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย หืม ขนส่งเหรอ อืม เอ่ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ มือหุ่นยนต์งั้นเหรอ แต่ว่ามันเหมือนกับมือคนมากเลยนะ ฮะ หืม ฮะ ไม่ได้ดูข้อความล่าสุดสินะ
It's time for us to say farewell and head on home for another day. It seems like the time is going by way too fast, but that's whenever you're having fun. Will the sun stay up any longer if we slow our footsteps down on the way back? And luckily, we always have tomorrow to move on. Change your point of view, make it easy to take on the everyday, the feeling you chase. No matter what we do, it's easy to prove. Nothing will keep us from the world we can't lose. And I see you there where it's all up to us. You and I, Tobot, you and I, my Tobot, you and I, Tobot, you and I, it's just us. Ooh la la la, la la li la. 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 Ooh la la la, la la li la.